Dot. Darshan, Darshan 21. Dot ball. आलू नहीं खाते, आलू खाने का नहीं, हम आलू नहीं। Wide ball. 2 to go. Wide ball. Hey Jamie. 3. रोको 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 रोको।
ขอบคุณค่ะฮะ
คุณมาเรียมน้ำแข็งอะมันน่าจะไม่พอ
เดี๋ยวบอกเขาเอามา
เพราะว่ามันน้ำแข็งมันเริ่มละลายแล้วเห็นแต่ขวดน้ำแล้วไง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
चलो start.
ต้องสั่งนะ
Last
เออเดี๋ยวมาน้ำแข็งข้างนอกมีไม่
1 to go.
เนี่ย
เราไม่ได้ใช้เราสั่งเราแช่อย่างเดียวเราไม่ได้กินนี่เหรอ
เราแช่อย่างเดียวตอนนี้
2 run over.
น้ำแข็งมันละลายแล้วตอนนี้เขาเอาที่ว่าข้างบนน่ะมีแต่ขวดน้ำขวดเล็กเด้แล้วตอนนี้น้ำแข็งก็ละลายตอนนี้มันจะไม่เย็นน่ะ
5 over 47.
หรือเอาถุงเดียวก็พอมั้ง
เดี๋ยวบอกเขาให้เอาน้ำแข็งมาเพิ่มนะหนึ่งกระสอบนะ
เออถุงเดียวพอหนึ่งกระสอบแค่นั้นแหละ
ได้
Darshan.
เพราะว่ากลัวมันไม่เย็นไงเพราะนี่เพิ่งเที่ยงไงแล้วน้ำแข็งมันเหลือแต่ข้าง
ใช่
Darshan
หน้าแล้ว
21.
ได้ได้ได้โอเค
ถุงนึงอะไรเนาะ
อืมเดี๋ยวบอกเขา
Bowler name, bowler Neeraj.
แล้วนี่ต้องไลฟ์ตลอดเลยเหรอ
ใช่อันนี้ไลฟ์ข้างบนอันนึงให้มันอยู่กับที่อันนี้ได้ดูชัดๆกัน
हाँ, Rakshit.
อืม
จะได้หันกล้องด้วยอะไรด้วย ดูยัง ดูเฟซบุ๊กของเรายังแชร์ยังกดยัง
ดูแล้วกดแล้วกดถูกใจแล้วยังไม่ได้แชร์เลยกด
5 over
เออแชร์หน่อยแชร์หน่อย
ถูกใจ
47. Darshan is on 21.
ไหนแชร์หน่อยเนี่ย เบื้องหลังของเราเนี่ย <laughs>
ทีมงานทีมงาน
ทีมงานนะดูหน้าเรามั่ง
ทีมงานเนอะ
นี่คนนี้นะคะนั่งไลฟ์อยู่
Wide ball.
ทีมงาน
เอ้ย เออ
Wide.
โอ้
Miran.
เนาะเออ ไป
เสื้อเล็กไปปะ
ไม่เล็กหรอกอุ้ยจะไปใส่อะไรใหญ่แท้พอดีแหละเนี่ยนะไม่ดูอ้วนแม่นั้นหรอกพอดี
ขอภาพหนึ่งเลย
ฮะ
ภาพหนึ่ง
สภาพหนึ่ง
ถ่ายรูปให้หน่อยไม่ถ่ายรูปให้หน่อย
เอาถ่ายให้อ่ะ ทีมงานเดี๋ยวถึงเข้าแล้ว
<laughs> โอ้ดีใจใหญ่เลย ได้ไหม
ได้ เดี๋ยวต้องเอาไม่ต้องให้ดูอ้วน
หน้ากาก ดีป่ะ
เดี๋ยวไปส่งให้ลองดู
ไหนดูดิ
ได้ไหม
โอ้โหแว่นดำเอาไหม <laughs> แว่นใส่แว่นดำมาน่าเกลียด
เอาใหม่
นี่ถอดหมดเลย
ให้เห็นหน้าเลยเออดูกล้องด้วยเอา
โอ้ ถ่ายเลยถ่ายเลยอ่ะ
เออ
ถ่ายเลย โอ้ย
เอา เอ
Not out.
อนู่นเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวส่งให้หมดเลยแล้วไปคัดเอาเอง
เออได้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 ทำงานมีงานหน่อย
เออ
เออได้ได้สวย
ส่งเดี๋ยวส่งให้
ส่งมา อืม
มาเรียม
อืม
มาเรียม
เอาฮัตสันไหมอะ
ภาษาอะไรอ่ะ มาเรียมมาเรียม
ดันนาร่าอะไรวะ
66, 4 wicket. 56. Okay.
คุณมาเรียมก็ไปคัดเองเด้อ
ไง
24 required, 24 balls, 59 required.
น้ำพรุ่งนี้จะพอไหมอ่ะ
น้ำพรุ่งนี้กลัวจะไม่พอเลย
เออเพราะว่าน้ำขวดน่ะ
ขนาดว่ามันไม่ค่อยหนามันไม่ค่อยร้อนนะนี่คุณมาเรียมวันนี้
อืมได้ไงก็ถึงบอ
เอาไปไหน
กว่าเดี๋ยว
Ajay Desai.
ส่งไปแล้วเหรอ
เทให้เขาอืม
Bowler's name Ajay Desai.
โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไป
มาแล้ว เนี่ย คนละเม็ด
คนละเม็ด
ไอ้แหม่ม
ได้ไหมดูแล้วไปคัดเอาเอง
ได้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 
ทำงานเนาะ
ทำงาน
ส่ง
โอ้
ไปให้มาว่าแม่ร้อนไหมคนเยอะไหม <laughs> บอกว่าเยอะสิไม
โหคนเยอะเดี๋ยวตอนเย็นยิ่งเยอะใหญ่เลยอะ
บอกแล้วมาเรียมไลฟ์สดอยู่
อืมอืมเออได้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 คนขยัน
เอ อคนขยันเนาะ VIP เนาะ
VIP มากเดี๋ยวก็มาเรียมเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยห่างไม่ได้เลย
มาก เดี๋ยวก็มาเรียมไหมก็
อุ้ยมีคนดู17คนละโอเคโอเค
นั่นแหละ เอาโอเค คนดู คนมาเยอะอยู่นะคนมาเรียน
ใช่คนทางบ้านเขาก็สนใจจะดูเยอะอะ อ๋ออันนี้กล้องนี้เลื่อนได้
ไอ้แม่มก่อน
โอเคโอเคโอเค
ไปเดี๋ยวไปเตรียม
จ้ะจ้ะ เนี่ยบอกว่าเอาน้ำอย่างนั้นแหละโอ้ได้ละ
ฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณมาเรียมสั่งเลยเนาะ
เอ้ย
เอา
<laughs> โดนหัวเลย <laughs> นิราชลุกขึ้น <laughs> เล่นมาเล่นคริกเก็ตแล้วเล่นตลกอะ โอ้ย เก่งจัง
Next bowler. 62.